คำเตือน เรื่องราวในคลิปเป็นเพียงการเล่าเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง คืนนี้เธอนั่งดูหนังสยองขวัญรอบดึกเพียงลำพัง ที่นั่งข้างๆว่างมาก แต่กลับได้ยินเสียงหายใจของใครสักคนอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา สยองขวัญกว่าหนังวันนั้นก็คือเก้าอี้ว่างกับคนที่เรามองไม่เห็นนี่แหละ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน radio รายการวิทยุบน YouTube ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องผีลี้ลับวิญญาณ และประสบการณ์เหนือจริง ขอย้ำว่าทุกเรื่องที่เล่านะคะ เราไม่ต้องการโน้มน้าวให้คุณผู้ฟังเชื่อตามทั้งหมดนะคะ แต่ขอให้รับฟังด้วยความบันเทิง และคืนนี้ค่ะเราขอนำเสนอเรื่อง เธอนั่งดูหนังคนเดียว แต่ได้ยินเสียงลมหายใจจากที่นั่งว่างๆข้างๆ เรื่องราวก็มีอยู่ว่า คืนนี้เป็นคืนวันศุกร์ที่เงียบสงัดกว่าปกติ ห้างสรรพสินค้าที่เคยคึกคัก เวลานี้เหลือเพียงแสงไฟสลัวๆกับบรรยากาศที่พนักงานกำลังทยอยเก็บร้าน อ้อย หญิงสาวออฟฟิศวัย 30 ปีกำลังรีบเดินขึ้นไปยังโรงภาพยนตร์ที่ชั้นบนสุด เพราะว่าวันนี้หนังสยองขวัญเรื่องที่เธอรอคอยมานานเข้าฉายเป็นวันสุดท้ายแล้ว อ้อยถือว่าเป็นคอหนังสยองขวัญตัวแม่ เธอชื่นชอบความตื่นเต้นเป็นที่สุด ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่อ้อยไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงค่ะ ถึงแม้อ้อยจะเลิกงานดึกเหนื่อยล้าแทบขาดใจ แต่เธอก็ไม่ยอมพลาดเป็นอันขาด อ้อยจองตั๋วรอบสุดท้าย 4:45 น.เลือกที่นั่งแถวกลางๆ เพราะอยากดูเงียบๆคนเดียว เมื่อเดินเข้าไปในโรงหนัง บรรยากาศกลับช่างวังเวงนัก คงเนื่องจากเป็นวันสุดท้าย รอบสุดท้าย คนจึงบางตามาก ทั้งโรงมีคนดูเพียง 4-5 คน นั่งกระจัดกระจายอยู่ไกลๆกัน แทบจะมองไม่เห็นกันเลยด้วยซ้ำที่นั่งรอบตัวอ้อยถัดไปอีกหลายแถวก็ไม่มีใครเลยสักคน อ้อยยิ้มอย่างพอใจ โหย ดีจริงๆ แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ ทันทีที่ไฟในโรงหนังดับลง ความบันเทิงก็เริ่มขึ้น หนังเริ่มไปได้10 นาที ความสยองขวัญก็เริ่มขึ้นเป็นฉากแรก อ้อยตกใจอย่างมาก เมื่อผีในหนังโผล่พรวดพลาดออกมาในฉาก แม้จะมีคนแค่ 4-5 คน แต่เธอก็ได้ยินบางคนร้องอุทานด้วยความตกใจ ขณะกำลังดำดิ่งกับความสยองขวัญ อยู่ๆ อ้อยรู้สึกเหมือนมีใครสักคนเดินผ่านด้านหลังเธอ เพราะว่าเบาะที่นั่งเธอเหมือนถูกดันเล็กน้อย เธอเหลียวไปมองเบาะหลัง แต่ทุกอย่างกลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย อ้อยไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะว่าในโรงหนังก็ค่อนข้างมืด เธออาจจะคิดไปเองก็ได้ว่ามีใครเดินผ่าน แต่ พอหนังฉายไปอีกสักครู่ อ้อยก็ได้ยินเสียงเก้าอี้ดังเอียดเบาๆข้างหลัง อ้อยเหลียวไปมองอีกครั้ง ในท่ามกลางความมืด เธอเห็นเหมือนเงาคล้ายคนนั่งอยู่แถวหลัง เฉียงเฉียงถัดจากเธอไม่ไกลนัก อ้อยรู้สึกตัวเย็นวาบขึ้นมาทันที เธอคิดในใจ หุย มาเงียบมาก แต่กี้ทำไมเรามองไม่เห็นวะ หนังสยองขวัญเริ่มสั่นประสาทไปเรื่อยๆ บางคนในโรงร้องตกใจเป็นระยะระยะ อ้อยเองก็ตกใจไม่น้อย แต่ยังใจแข็งไม่ร้องอะไรออกมา ยิ่งดูก็ยิ่งสยองขวัญไปเรื่อยๆ หนังมันทำไมน่ากลัวอย่างนี้วะเนี่ย อ้อยพูดเบาๆ แต่แล้วอ้อยก็ได้ยินเสียงแหบแผ่วๆ ตอบมา จริง อ้อยถึงกับสะดุ้งโหยง ปลายตาไปมองคนด้านหลังที่อยู่เยื้องๆเธอ หนังดำเนินไปค่อนเรื่อง อยู่ๆอ้อยเริ่มสังเกตว่า เงาของคนคนนั้น เหมือนค่อยๆขยับเข้ามานั่งใกล้เธอขึ้นเรื่อยๆ ในฉากที่หนังเงียบสนิท เธอก็ได้ยินเสียงหายใจเบาๆข้างหู ตอนนั้นอ้อยบอกว่า เสียงลมหายใจของคนนั้น ทำให้เธอรู้สึกขนลุกเกรียว ไม่รู้ว่าคิดมากไปเอง หรือว่าเพราะบรรยากาศมันพาไปหรือเปล่า สุดท้าย เธอก็คิดว่า คนคนนี้ไม่ควรมานั่งติดกับเธอขนาดนี้ เพราะว่าที่นั่งในโรงมีตั้งมากมาย อ้อยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก หรืออาจเป็นพวกคนโรคจิต คิดได้ดังนั้น อ้อยจึงหันขวับไปทันที เพื่อตั้งใจไปมองเขาให้เต็มตา แต่แล้วเธอก็แทบช็อก หัวใจเย็นวาบ เมื่อหันไปไม่เจอใครแม้แต่คนเดียว มีแต่เก้าอี้ว่างเปล่า อ้อยได้แต่ท่องในใจว่าโอ๊ยฉันคิดมากไปเอง ฉันคิดมากไปเอง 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 และพยายามหันมาสนใจหนังสยองขวัญตรงหน้าที่เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้น ใกล้จบเต็มที สักครู่ ขณะหนังกำลังคลี่ปมความสยองขวัญสุดท้าย เธอก็ได้ยินเสียงเบาะด้านหลังเธอ ดังเอียดอาดเหมือนมีคนนั่งที่กำลังขยับตัว และได้ยินเสียงหัวเราะแหบๆใกล้หูเธออย่างชัดเจน อ้อยเล่าว่า ตอนนั้นเธอขนหัวลุกซู่ ไม่เฉพาะแค่หนังน่ากลัว แต่เสียงเบาะด้านหลังและเสียงหัวเราะแหบพร่านั้น น่ากลัวกว่าหลายเท่า อ้อยรวบรวมความกล้าที่ตอนนี้เหลืออยู่น้อยนิด เธอลุกขึ้นยืนแล้วรีบเดินจ้ำอ้าวอ้าวออกจากเก้าอี้นั่งก้าวพรวดพรวดไปที่ทางเดินด้านริม รู้สึกโล่งใจอย่างมากที่พ้นจากที่นั่งนั้นมาได้ อ้อยตัดสินใจหันกลับไปมองเก้าอี้ที่เธอนั่งอีกครั้ง คราวนี้หัวใจเธอเย็นวาบจนแทบเป็นลม เพราะเธอมองเก้าอี้โรงหนังทั้งโรงแล้ว ไม่มีใครนั่งแม้แต่คนเดียว คน 3-4 คนที่เธอเห็นตอนแรกก็ไม่มี อ้อยเดินออกจากโรงหนังทั้งที่หนังยังไม่จบ อ้าว ไม่ดูให้จบหรอครับพี่ โอ้ยแต่ก็นะ หนังเรื่องนี้มันน่ากลัวจริงๆแหละครับ มีคนเดินออกจากโรงเยอะเลย เด็กขายตั๋วที่กำลังเริ่มเก็บของหันมาทักทายอ้อย มีหน้าตอนพี่ดูนะ มีคนดู 3-4 คน ตอนเดินออกไม่เหลือใครสักคนเลย อ้อยรู้สึกใจชื้นขึ้นเล็กน้อยว่าเธอไม่ได้ตาฝาดที่เห็นคนในโรงตอนแรก พนักงานมองหน้าอ้อยแล้วก็นิ่งไปชั่วครู่ ไม่นะครับ รอบนี้มีพี่ดูคนเดียวเลย พวกเรายังขำกันว่า เฮ้ย สมเป็นหนังสยองขวัญจริงๆ ทั้งโรงมีคนดูคนเดียว สยองกว่าหนังก็รายได้รอบนี้แหละครับ พนักงานกล่าวอย่างขำๆ แต่อ้อยไม่ขำด้วย อ้อยเดินแทบไม่ตรงทาง เธอเร่งฝีเท้าสุดชีวิตเพื่อขึ้นรถกลับบ้านให้เร็วที่สุด ปัจจุบันอ้อยยังชอบหนังสยองขวัญมาก แต่ตั้งปณิธานแน่วแน่ว่า จะไม่ยอมดูหนังสยองขวัญคนเดียวอีกต่อไป เธอจะต้องมีเพื่อนไปด้วยทุกครั้ง อย่างน้อย ถ้าโดนผีหลอก อ้อยก็อยากมีเพื่อนโดนหลอกด้วยเช่นกัน โอ้ เป็นความคิดที่ดีมากค่ะคุณอ้อย มงต้องลงอ้อยแล้วล่ะ ตำแหน่งเพื่อนรักเพื่อนดีเด่นแห่งปีนะคะ แม่หนังก็สยองขวัญแล้ว ยังจะมีสิ่งลี้ลับมาช่วยเพิ่มความสยองเข้าไปอีก เอาละค่ะ คืนนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแนวบันเทิงแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปจากหลอน radio นะคะ คืนนี้ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับฟังรายการของเรา ลาไปก่อนนะคะ ขอให้นอนหลับฝันดี อย่าลืมมองรอบห้องให้ดี เพราะบางที คุณอาจไม่ได้อยู่คนเดียว สวัสดีค่ะ ชาวหลอน